นะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งเปิดสวนให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ แม่เป่งล้านวิวนะคะ วันนี้นะคะมาชมบอนสีสดๆที่สวนเลยค่ะ พร้อมกับการดูแลบอนสีของเรานะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณเป่งก็กำลังจะ ทำบอนสีนะคะ ให้เป็นทรงพุ่มค่ะ อันนี้เด็กๆก็กำลังจัดการนะคะ เตรียมบอนสีที่จะส่งลูกค้านะคะ ต้นไหน ลูกค้าต้องการนะคะ เด็กๆก็กำลังเตรียมถ่ายรูปค่ะ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าว่าต้นไหนสมบูรณ์แล้วบ้างนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง สองพัน ท่านนะคะ สามพัน ท่านค่ะ อันนี้นะคะก็คือบอนสีที่อยู่ในตู้กันของเรานะคะ ที่เราอบไว้เพื่อที่ทำการแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือจุลพลค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ จุลพลนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะทำการจองหมดแล้วนะคะ เราจะส่งวันจันทร์ค่ะนะคะ เด็กๆก็กำลังถ่ายรูปส่งอัปเดตนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ ฝากไว้นะคะ <laughs> ฝากไว้ เพราะก็พอเขาโตขึ้นนะคะทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็ จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยินดีให้ฝากหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะนะคะ ทางด้านนี้นะคะ พี่ชายเรานะคะ สุดหล่อนะคะ
นี่นะ
คุณมงคลนะคะ
ไม่เอาออกเหรอเนี่ย
ก็กำลังทำนางไหมนะคะ
ใส่เลย
เป็นกอทรงพุ่มค่ะ
ไม่เอาออกเหรอ
อ่าเอาออกก็ได้อ่าอันนี้ต้นเล็กนะคะเอาออก
ระวังเด้อ
ลองออกแล้วล่ะ
ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันเล็ก
อ่าไม่ต้องเอาออกก็ได้อะนะให้เขาโตก่อนก็ได้นะคะ
เล็กเกิน
ทีนี้นางไหมเนี่ยเขาได้ที่สองการประกวดบอนสีนะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็เลย
อยู่ไหนวะดิน
จัดการนะคะ เอา
นะครับ
นางไหมไปทำทรงพุ่มสวยๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คืออีเหนาของเรานั่นเอง ปีนี้นะคะ อีเหนาสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆสำหรับอีเหนานะคะอ่ะหลบหน่อยหลบตูดหน่อยพี่นะ ตรงนี้นะคะเป็นบอนกระดาษด่างนะคะใบไม่ค่อยสมบูรณ์เลยบอนกระดาษด่างนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเพื่อนๆไก่ทองประเสริฐของฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ จะบอกว่าไก่ทองประเสริฐเนี่ยเขาชอบแดดมากๆเลยนะคะเขาทนแดดทนฝนมากๆค่ะ เขาจะแตกทรงพุ่มแบบนี้นะคะ ใบเยอะ มากมายแบบนี้นะคะ สีชัดแจ่มแจ๋วมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะรักมากที่สุดเลยใบหักไปหนึ่งใบนะคะ หนุมานอมพับพาค่ะ อันนี้นะคะหนุมานอมพับพานะคะ หูใหญ่มากนะคะนี่หู ดูหูเขาค่ะนะคะ ต้นนี้ก็รักมากเช่นกันนะคะ เพื่อนๆเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ อันนี้นะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กของเรานะคะ ส่วนต้นนี้ก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่ก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆ แล้วส่วนด้านนี้นะคะเขาเรียกว่า ถมยาปะแป้งนะคะ นี่ถมยาปะแป้งจะไม่เหมือนสาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้ฮกหลงนะคะ ทนแดดทนฝนค่ะ ตอนนี้จะบอกว่าเขาเอนไปทางฝนเอ่อทางแดดนะคะ เพราะอ่าเพราะว่าตอนเช้าแดดด้านนี้จะเยอะนะคะ แต่อีกไม่นานนะคะ เราจะยกอันนี้ไปตั้งข้างนอกค่ะ เราจะจัดสวนใหม่อีกทีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลานะคะ อยากจะมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ อยู่ตำบลเขาชัยธงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เป่งจะพาไปดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราเตรียมตอนอ่า ยางอินเดียออกค่ะ เราจะย้ายต้นนี้เอาไปไว้ข้างนอก โอ้ นี่มาเจอต้นนี้นะคะ ต้นนี้พญาสุรเสนนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยพญาสุรเสนของเรา แตกยอดดีมากค่ะ น้องแป้ง เดี๋ยวน้องแป้งเอาน้ำมาลดหน่อยตรงนี้ดูรู้สึกมันจะแห้งๆนะคะ แป้ง ตรงนี้นะคะ อันนู้นก็คือพี่สะใภ้นะคะ จะจัดการด้านนู้นค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะจัดการพุ่มหนุมานเข้าเฝ้าอีกที พอดีกระถางหมดค่ะ ต้องไปสั่งมาใหม่นะคะ
ตาตา ให้คุณ
อือหือ ส่วนด้านนี้นะคะ เพื่อนๆ ด้านนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็กำลังขยายโรงบอนสีใหม่นะคะ เราจะแยกส่วนตู้บอนสีกับ ตู้บอนสีกับ มุมชมบอนสีนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ แต่รอหน่อยนะคะ กาแฟนะคะ เอาแก้วกาแฟไปนั่งกินก่อนนะคะ ร้านนี้ต้องใช้เวลานิดนึง <laughs> เพราะว่าสตังค์ยังไม่มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากให้ฟาร์มคุณแม่เป่งมีสตังค์ปลูกร้านกาแฟเร็วๆ อย่าลืมอุดหนุน ต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้ฟอกอากาศฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เป่งจะให้ดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เรากำลังขยายออกนะคะ อยู่ในตู้นะคะอ่ะหนูไปเปิดตู้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยจะได้ดูความอลังการสวยงามเร็ว
โอ้ยไม่ได้ทำ
อ๋อ เดี๋ยวปิดจมูกกันรู้สึกคันคอค่ะ
อืม ได้แล้ว
อ่ะหนูไปเปิดตู้อันนู้นให้คุณผู้ชมดูหน่อย
คุณผู้ชม
อันนี้มันคือต้นอะไรคะท่านผู้ชมตอบหน่อยยังงงเหมือนกันเนี่ยมันสวยมากเลยนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าชื่ออะไร
เปิดตู้ไหนอะเอามาเปิดตู้
ตู้นู้นตู้นู้นเพราะตู้นู้นบอนสีสวยๆเยอะ
ท่านใดอยากได้ต้นอะไรก็ทักมาเดี๋ยวถ้าแบ่งได้ก็ซื้อแบ่งนะ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากได้ต้นใดนะคะ ก็ทักมานะคะ แบ่งได้ก็อยากจะแบ่งนะคะอ้าวคุณพี่ไปตรงนู้น
ฟรีไหมคะ
อ้าว เอามดแดงกัดอีกค่ะ เอาไปเปิดตู้เร็ว อันนี้นะคะ ตู้บอนสีนะคะ ต้นแม่พันธุ์นะคะ สวยงามอารามแฉ่งมากเลย อันนี้
แล้วตรงนี้เป็นวง
อ่า อันนี้นะคะ ต้นนี้คือ เพื่อนๆรู้ไหมคะ อันนี้อะไร อันนี้คือ อ่า บอกซิอันนี้คืออะไร สีบุรีรัมย์นะคะ
สีบุรีรัมย์ น้ำเพอ
ส่วนนี้คือพระรัก เอ้ย พระราม พระนารายณ์อ่ะ พระนารายณ์นะคะ อันนี้คือหนุมานหักด่านค่ะ สวยมาก ใบมันหล่นไปนะคะ เราก็เลยต้องเอามาอยู่ในนี้ เดี๋ยวมงคลรดน้ำหน่อยนะ รดเลยเนี่ยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือนายทองเหม็นนั่นเองนะคะ ชื่อนายทองเหม็นนะคะ แต่ไม่เหม็นค่ะ สวยงามมากนะคะ นายทองเหม็นของเรา อันนี้คือนางวาลีนะคะ นางวาลีตอนนี้เราแบ่งปันอยู่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะใครอยากจะได้รับ
แม่ จะว่าแล้ว ทำไมลมมันเข้า เป็นรู
ใครอยากจะไปอุดหนุนก็คือไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งได้นะคะ
ลงวันนี้นะคะ
นางวารีนะคะ ส่วนอันนี้คือพรไอ้ไข่นะคะ พรไอ้ไข่นี่กำลังโตสวยเลยนะคะ เราเพิ่งขยาย เอ่อ ขยายอะไรนะ กระถางไป โอ้โห เขาเต็มกระถางนะคะ ส่วนอันนี้คือขุนไกรนะคะ ขุนไกรนี่ ขุนไกรสวยมาก โตควันโตคืน แต่อันนี้เนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งจำไม่ได้ค่ะว่าชื่ออะไรเพื่อนๆรู้นะคะ ช่วยบอกหน่อยนะ อันนี้คืออะไรคะหนู หนูนี่คืออะไรคะ
ชื่ออะไร
ปลาบู่ทอง อ่า อันนี้สุสุกรี สุกรีนะคะ
วาสตรี
วราสุกรี <laughs> ส่วนอันนี้นะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์นั่นเองนี่สวยงามนะคะ ทศกัณฐ์เรานะคะ นี่อันนี้ยังไม่กัดสีมากนะคะ แต่ก็ส่วนอันนี้เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ ขุนช้างค่ะ ขุนช้างจะสวยมากสวยแปลกค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆท่านใดไม่เคยเห็นขุนช้างนะคะ นี่ค่ะ ขุนช้างของฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเอ่อสร้อยสังวานค่ะ นี่สร้อยสังวานนะคะ ด้านนู้นคือ คืออะไรพี่ชายอันนู้นอะสักกนิมิตนะคะ อันนี้ อันนี้นี่อันนี้คือมหายมยักษ์นะคะ หายากมากอันนี้อ่าฮะโตแล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องขยายนะคะ ต้นต้นเดี๋ยวรออีกสิบวันแล้วถึงจะมาขยาย พี่อย่าลืมรดอันนั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาขยายอีกสิบวันแล้วก็จะไปใส่กระถาง ถ้าถ้าดูรากมันออกทาตูดนะ พี่ต้องเอาไปซื้อกระถางร้านครูชนพิษมาแล้วกระถางเท่านี้นะ แล้วก็เอามาไว้ในนี้เลยให้มันใหญ่นะ อ่า แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คืออินทรชิต อันนี้คืออินทรชิตนี่ค่ะ ยักษ์อินทรชิตนะคะ อันนี้ยักษ์อินทรชิต ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยจริงๆเป็นบอนเก่าอะไม่ทราบชื่อเนาะ สวยมากนะ เดี๋ยวเราต้องเราต้องเอาต้นเล็กอะแยกตู้อีกต้นตู้หนึ่งนะแล้วจะตู้เนี้ยจะเอาไว้แต่ต้นใหญ่เลยเนาะ อือฮึนี่แยกชายชนด้วยนะคุณพี่นั่นนะใหญ่แล้วนะ
นี่ตั้งใจส้มที่ยืมแล้วควรปะน้ำมนต์เปิดน้ำไม่สุดเหรอ
อืม ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรคะ ชินบัญชรค่ะ อันนี้ชินบัญชรนะคะ จะบอกว่ามีต้นที่ว่าเป็นประเด็นเราก็ไม่แน่ใจของจริงของปลอมนะ แต่คนที่เราได้รับมาเขาบอกว่าอันนี้คือเจ้าคงลงกา เอ้ยหนุมานเผ่าลงกาค่ะ อันนี้หนุมานเผ่าลงกานะ ใช่ป่ะเพื่อนเพื่อนดูดิ <laughs> นะคะ ส่วนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้สวยนะจริงๆแล้วอะแต่เราไม่แน่ใจชื่อ อันนี้นี่ดาวเคียงดินนะคะ เนี่ยดาวเคียงดินมันแบบนี้ ส่วนอันนี้คือนางกิรินีนะคะ ตับนางสงกรานต์นะคะเพื่อนๆสวยมาก สวยจริงๆ สวยจริงๆ อันนี้คืออันนี้ใช่ไหมมงคล ปีกกันเนลีใช่ไหม สวยมากนะ เนาะสีเขาสวยมาก อันนี้คือหริกุลชัยหริภูชัยหริกุลชัยนั่นแหละเนี่ย เนี่ยค่ะอุ้ยออกใบสี่ใบหรือสวยงาม เนาะเดี๋ยวรอเขาโตอีกหน่อยเราค่อยว่ากัน อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย อันอัญมณีโกเมน นะคะ อันนี้อะไรนะมงคลเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เปลี่ยนกระถางได้แล้วนั่นน่ะหยิบ
จำไม่ได้ครับ
หยิบไปดิ นายทองเหม็นแหละเดี๋ยวโทษนะคะโทษโทษ อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ น้องแป้งอันนี้อะไรวะ เนี่ย เปลี่ยนกระถางได้แล้วเนี่ย มันมีนายทองเหม็นแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง
แล้วทองเหม็นก็จะมาพร้อมหมด ที่มาด้วยกันนะ
เออเนี่ยเนี่ยมีอะไรเนี่ยต้นนี้คืออะไร
ต้นไหนอะ
บอล บอลเก่านะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เนี่ย
ทศกัณฐ์เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
หนูไม่เห็นอะ
เนี่ย
เห็นไม่ดูใบหน่อยนี้ล่ะ
เนี่ย
ดาวเหรอ
ไม่ใช่ดาวเคียงดินอีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่มันสิ
มากันในทองเหม็นนี่
อันนี้หมอสีน้อยนะคะสวยมากหมอสีน้อยหมอสีน้อยสวยหมอสีน้อยนี่น่าจะเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะแต่ต้องรอให้ใบกลางมันใบบัน อันนี้เหลืองเหลืองอะไรเนี่ย เหมืองทองอันนี้เหมืองทอง นี่เหมืองทองอันนู้นชายชนนะคะเพื่อนๆสวยจัดมากเลยและแถมมีหน่อด้วย ชายชนอันนี้คือหนุมานออกศึก หนุมานออกศึกทำไมเป็นแบบนั้นเนาะ หนุมานออกศึกบางคนเอาไปเปลี่ยนกระถางอีกหรือเปลี่ยนดินเลยเนี่ย เปลี่ยนได้เลยมอง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าดูแล้วเขาจะไม่เติบโตเราไปเปลี่ยนดินได้เลย หนุมานออกศึก อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกวนอูมั้งเนี่ย กวนอูหรืออะไรทำไมมันสวยอ่ะ มีลายด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไม่น่าจะใช่กวนอูนะเนี่ยอ๋ออันนี้หงหยกอันนี้หงนกอโหนกหงหยก ส่วนต้นนู้น ต้องรีบเอาออก สวัสดีค่ะ ภาพไม่ชัดเหรอคะโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะภาพไม่ชัดเหรอมือมือสั่นไป อันนี้คืออ่าเนี่ยค่ะอะไรเนาะ อันนี้คนต้องการเยอะเนาะ เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่งเยอะมากวันนี้ให้ชมเยอะมากเลยเนาะ เนี่ยค่ะชัดยังคะ มองยกยกหนุมานต้นนี้ออกมาเปลี่ยนดินเลย แล้วก็เอาชายชนออกมาแยกแยกเลยเพราะว่ามีคนอยากได้หลายคน แต่ชายชนต้นนี้ใครได้ไปเลิศหรูนะเพราะมันใหญ่มากเรากะว่าจะแยกดีไหมวะหรือจะปล่อยไว้ก่อน
แยกเลยมันสวย
เหรอ อ่าแยกหน่อ อันนี้ชายชนนะคะโอ้ยสวยงาม ไปนี้ เด็ดทิ้งก็ได้ไหมเนี่ย
ได้
เนาะ เพราะว่าค่อยๆค่อย ใบใหม่มาก็แดงแล้วนะคะ ต้องเด็ดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดเราไม่เสียดายเห็นไหมคะแบบนี้เสียดายนะแต่ก็เด็ดทิ้งอันนี้จิ้มไว้นี่ก่อน
มันจะได้มันหลุดแล้วมันเน่า
เออ ลองลองเอาไปจิ้มได้ตัดตรงนี้เขาบอกว่าเป็น เราลองจิ้มนี่นี่มีรากติดมาเนี่ยเอาลงไปจิ้มเอาลองไปจิ้มอะไรนั่นน่ะต้นหนุมานอะไรน่ะที่ต้นต้นนั้นน่ะพี่ นั่นน่ะต้นต้นนั้นหนุมานอะไร อันนู้นบ่อเงินเหรอ ใช่ไหม
ใส่เบา เออนี่อะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ประมาณอะไรนะ
หนุมาน เหมือนอมพระพานั่นแหละ
มัน
อ่า
มันโต
ปล่อยก็โตแล้วกันหนุมานอมพระพาเอานี้ออกไปเอานี้ออกไปเปลี่ยน อันนี้หนุมานออกศึกเหรอไม่เหมือนนะ ทำไมใบเราไม่เหมือนเขาอ่ะพี่
ไปไม่ดีแล้วเนี่ย มัน
เออเนี่ยไงมันลากมันไอ้นี่ละเปลี่ยนไง
ไม่ใช่ มันแช่น้ำไม่ดีมากต้องไม่ต้องไม่ต้องแช่เลยก็ได้ไงมันลดเราลดทุกวันอะ
อืม ลดเอาเออก็ไม่ต้องแช่เอาน้ำออกเลย
เอาแค่เป็นเหงื่อเฉย
อืมเดี๋ยวเราลดใช้ลดน้ำทุกวันนะ
รากมันจะเน่า
แต่อันเนี้ยมันมีนายทองเหม็นแล้วก็อะไรนายอะไรอีกนะ เออ ค่ะเป็นยังไงคะก็ได้ชมเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โอ้ยเหนื่อยเลยร้อนเลยค่ะ ขุนช้างขุนแผนอ่ะเมื่อกี้ดูขุนช้างไปแล้วให้ดูขุนแผนนะคะเพื่อนๆ ขุนแผนอยู่ไหนคะขุนแผนอันนี้คือขุนแผนนะคะ ขุนแผนเขาจะเป็นยังไงลักษณะคะน้องป้าน้องแป้ง ผีเสื้อสมุทรนะคะพอผีเสื้อหนุมานเข้าเฝ้านี่หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ หนุมานเข้าเฝ้าอันนี้เป็นต้นแม่แล้วนะหัวใหญ่แล้ว นี่หนุมานเข้าเฝ้าหนุมานอมพระพาเดี๋ยวเราจะใส่ตู้นะคะเดี๋ยวจะดูให้อีกอันนึงแล้วตอนแรกอ่ะมันเป็นหนุมานเข้าเฝ้าตอนนี้มันเผงเป็นนี่ผีเสื้อสมุทรปะคะนี่
ลูกไม้ลูกไม้
เดี๋ยวค่ะเหมือนไหมผีเสื้อสมุทรปะ สวยมากแต่มันไม่มีลูกค่ะคุณอันนี้ต้นนี้มันไม่ยอมมีลูก เขาสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะมันไม่มีลูกอยากมีอันนี้นี่เป็นพลักนะคะ พลักเราก็แบ่งปันนะคะแต่ว่าราคาจะสูงต้นแม่นะคะต้นลูกกำลังกำลังเยอะเพราะต่อไปเราอยากจะได้ให้ทุกคน ได้ต้นที่แยกหน่อ เนี่ยค่ะหนุมานเข้าเฝ้างงมากเลยมันเป็นแบบนี้ค่ะหนุมานเข้าเฝ้า เนี่ยค่ะ สวยมากพี่มงคล ไอ้หนุมานเข้าเฝ้าตรงนี้รู้สึกดินมันจะแน่นนะเปลี่ยนดินใหม่เด้อ เนี่ย เนี่ยมันแน่นแล้วแล้วมันมันจะไม่โตแต่ว่ารอให้ใบนี้มันคลี่ก่อนก็ได้มั้ง หรือเลอะออกเลยก็ได้ค่ะ อันนี้คือหนุมานเข้าเฝ้านะคะ อันนี้คือพญาไกรสอนศรีราชน้องแป้ง อาว่าเอาอันนี้ไปใส่ห้องนู้นไว้ดีกว่าไม่ค่อยโตเลย เอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ อ่าเขาเรียกอะไรลืม อ่า องคุลีมาน อันนี้สวยมากนะคะเราเรามีต้นเบบีนะคะจำหน่ายไปแล้วนะคะ ต้นใหญ่ก็ต้นประมาณห้าร้อยห้าสิบนะคะแต่ว่าเบบีเราขายสองร้อยน่าจะหมดไปแล้ว อันนี้คืออพญาไกรสอนศรีราชหรือเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็นชื่อว่าเทพประธานพรนะคะแต่หลายๆท่านบอกว่าเขาคือพญาไกรสอนศรีราชนะคะ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเห็นใบแบบนี้นะคะ อ๋อในจันหนวดเขี้ยวยังไม่มีอันนั้นไม่แน่ใจว่าอะไรอะคะคุณน่าจะในจันหนวดเขี้ยวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องหาค่ะ อันนี้นางเสือดาวอันนี้นางเสือดาว นะคะ แต่อันนี้เนี่ยตอนตอนที่ได้มาเขาบอกว่าเป็นนารายณ์เรืองภพอะไม่แน่ใจเนี่ยแต่เขาสวยมากเลยนะ อันนี้อ่ะอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ นะคะ สวยมากค่ะ นะคะแต่เนี่ยเนี่ยเขาก็น่าจะกำลังจะมีหน่อเดี๋ยวจะแยกหน่อมีหน่อต้นหนึ่งแต่จริงๆตอนนี้ยังไม่อยากแยกเขาจะจะแยกหน่อเพื่อนๆจะได้ นี่ถ้าเกิดใครสนใจนะคะนี่เพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านรวมส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะรวมส่งแล้วต้นใหญ่แล้วนะคะ เลี้ยงไว้เท่าไหร่ก็จะใหญ่แล้วก็จะสวยแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งใน Facebook นะคะที่นั่นมี มีแบ่งปันนะคะ
ฮะ อะไร
อ๋ออันนี้คือ อันนี้คืออะไรหนู หงเหิน อันนี้คือหงเหินค่ะ หง
แต่เราไม่มีลูก
เออหงสุวรรณเราขายไปหมดแล้วเหรอ ไม่ได้นะเก็บไว้บ้างหงสุวรรณน่ะ
ไม่ไม่ยังไม่หมด
อืมในตู้นู้น
อยู่ในตู้นู้น
ต้นใหญ่ยัง
เล็ก
เก็บไว้เก็บไว้เอาต้นที่สวยๆเก็บไว้มั่ง อันนี้อันนี้เอาไปซื้อกระถางครูชนพิษมาก็ได้ กระถางแบบเนี้ย ชุดจะซื้อมาสามสี่ชุดเนี่ย จะทำแบบใหญ่ๆอ่ะเข้าใจปะ อืม อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ดูชายชนเราสิ อันนี้ไว้ข้างนอกตอนแรกนะคะ ชายชนต้นเนี้ยที่ที่ได้มานะเพื่อนๆจะบอกว่าเขาไม่มีแดงเลยนะ ตอนนี้เขาเริ่มแดงแล้วเห็นปะเนี่ยเขาเริ่มแดงนะ แต่ผิดกับต้นนู้นแดงตั้งแต่เกิด อันนี้เราไม่รู้เลี้ยงในตู้นะ
เด็ดออกก่อนใบนั้น
เออเด็ด ใบนี้ออก เด็ดไม่ได้ด้วยแต่มันยังอ่อนอยู่ตัดแล้วกัน ใช้กรรไกรตัด ไปไว้ในตู้ใหญ่ที่อามง จริงๆอ่ะเราได้มาเจ้าจักรพรรดิอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดอะค่ะเพื่อนๆแต่ว่า คือพอพอช่วงที่พักหนึ่งอ่ะมันหายไป นะคะ อันนี้ก็หงสุวรรณนะแต่ว่าดูไม่แข็งแรงเลย อันนั้นก็นางใหม่นะแป้งดูทำไมเป็นอย่างนั้นวะ อ่าอันนี้คือ ไก่ทองประเสริฐนะคะต้นลูกใครสนใจนะคะอันนี้นะคะต้นใหญ่แล้วมีหัวนะคะ อันนั้นคิดเดี๋ยวไปติดต่อที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งได้นะคะ เขาห้ามขายที่นี่ <laughs> ดูเพื่อนๆดูเจ้ากรุงเดนมาร์กของฟาร์มคุณแม่เปล่งดีรักมากเลยนะเนี่ย สวยมากอะค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากแข็งแรงมากนะคะเราเลี้ยงนอกตู้นะคะส่วนมากตอนนี้เราเลี้ยงนอกตู้ ดูนุ่นพระนครพระนครเนี่ยจริงๆแล้วเรา เอาไปใส่ตู้ดีไหมเพราะว่ามันจะได้มีหลายใบ เนี่ยคุณ เนาะ เพราะถ้าเกิดนี่มันจะตายทีละใบเราถ้าเกิดเราไปใส่ตู้มีหลายใบแล้วเราก็ค่อยๆเอาออกมานะเดี๋ยวหนูยกไปไว้ในตู้ใหญ่เลย เพราะตู้นู้นจะใส่ต้นแม่อย่างเดียว อันนี้คือนางไหมทรงพุ่มนะคะเราจะจัดทรงพุ่มสวยๆนะคะนางไหมอู้เขียวเชียวออกมาข้างนอกไม่คุณไม่ทุนหัวหนูไปเอาไอ้นั้นอันยาวๆมาตั้งนี้หน่อยเดี๋ยวเขาจะหัก ไอ้เขาเรียกอะไรไม้อะเอามาต่อไม้แล้วก็ทำให้เขายาวๆอย่างเงี้ย ต้นนี้ก็น่าจะเอาไปไว้นะให้เขาโตก่อน มันคืออะไร ไปหาไม้มาก่อนไปเอาไม้เออเอายาวๆเลยอ่ะ เอาต่อกันให้ให้ให้อามงมานี่เห็นไหมสวยมาก สวยมากค่ะ อันนี้ไก่นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ภาพบอลไม่ชัดเหรอคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดินเดินเร็วไปหน่อยขอโทษนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูช้าช้าช้ากันละกันนะคะ อันนี้คือไก่ทองประเสริฐค่ะนี่เพื่อนๆอันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะพุ่มสวยมาก ไก่ทองประเสริฐเลี้ยงตากแดดจะเด็ดมากๆเลยนะคะสวยสวยจัดอะค่ะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหนุมานอมพับพานะคะ สวยมาก สวยแบบ โอ้โห
แป้งมีไม้ยางกว่านี้ปะ
สวยแบบสวยจริงๆ ฟาร์มเรานะคะ ไม่ได้มีแค่บอนสีนะคะ เรามี เอ่อ ไม้ฟอกอากาศหลายชนิดนะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นไหมฉันเมื่อกี้เราเดินเร็วไปหน่อย อันนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นค่ะ อันนี้เนี่ยกำลังแตกสวยมาก อันนี้คือ เอ่อ กนกลายไทยนะคะ อันนี้กนกลายไทยนะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้กนกลายไทยเรานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้กนกลายไทยนะคะ ส่วนด้านนี้คือมอนสเตล่า Giant Giant จริงๆค่ะ ใหญ่มากนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะ จะเป็นริ้นมังกรนะคะ และด้านนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศ เรากำลังทยอยทำนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเห็นหนุมานหักด่านกันยังอ่ะเดี๋ยวค่อยๆดู เพื่อนๆที่มาทางข้างหลังอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่ค่ะหนุมานหักด่าน นี่เห็นไหมคะ อันนู้นสักกนิมิตนะคะ แต่อยู่ไกล หน่อยมันโผล่เข้าไปไม่ได้นะคะ ต่อไปเราจะเอาต้นเล็กๆไปอยู่อีกที่หนึ่งต้นใหญ่ๆมาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะอ่า มงอัญมณีโกเมนอ่ะเขาใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปซื้อกระถางแบบนั้นมาหลายๆชุดบ้านคุณชนพิษอ่ะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะไปเอาเงินให้ เอาน้ำนี่ออกเลยก็ได้มันไม่สวยก็นะ
อะไร
น้ำอ่ะ
ปล่อยออกแล้ว เดี๋ยวก็หมด
อืม อัญมณีโกเมนมันโตเร็วมากเลยนะ รู้ป่ะ เนี่ย อันนี้ขุนช้างนะเพื่อนๆ โอ้โหขุนช้างนี่สวยจริงๆ เพื่อนๆค่ะ ดูสิ สวยมาก สวยมากจริงๆ ต้นนี้เนี่ยมันนานแล้วเนี่ยแล้วเราจะเปลี่ยนกระถางได้แล้วเนี่ย กระถางให้มันใหญ่ขึ้นมันคืออะไร ค่ะ ทางด้านนู้นนะคะ เราก็จะมี เขาเรียกโอ้เดี๋ยวมันจะหักซะ หนุมานออกศึกใช่ไหมเนี่ย
ลมแรงจัง
อืม เอาเอาไปหลบก่อน เดี๋ยวเราซื้อกระถางมาแล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียวเลย
ที่ว่าเป็นสี นะ
ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็เอามาให้ดูสวนสดๆกันนะคะ อ๋อด้านนู้นกำลังทำเอ่อเอ่อซุ้มซุ้มบอนใหม่นะคะ เพราะว่าด้านนู้นเนี่ยเราจะทำเป็นเหมือนสะพานนะคะ เดินไปที่สระน้ำนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปนั่งดื่มกาแฟได้นะคะ ไปดื่มกาแฟกลางแดดนะคะ เพราะตอนนี้ไม่ยังไม่มีซุ้มกาแฟ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็พยายามจะพัฒนาสวนบอนสีให้สวยๆนะคะ นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้นี่อยากให้ดูเพื่อนๆเดี๋ยวภาพสุดท้ายแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ นี่คืออะไร นี่เพื่อนๆบอกว่าผีเสื้อสมุทรอันนี้คือหยาดฝนใช่ไหมหนู
อืม
หยาดฝนเหรอ
ใช่
งามมากเอาน้ำมาลดหน่อยนี่นี่ไม่มีถาดรองน้องมัดเอาถาดรองมาให้หยาดฝนหน่อยหยาดฝนตั้งไว้ตรงนี้จะดีมากเลย
นู่นน่ะเออ
ถาดเล็กเนี่ยลูกถาดเล็ก เนี่ยเนี่ยถาดเล็ก เพราะว่าเอ่อต้นไหนที่เขาตั้งตรงไหนนะคะเราก็จะเอามาตั้งตรงนั้นนะคะเพราะว่า
ใส่น้ำด้วยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมาไล่ทีละเพราะไม่งั้นถ้าขยับที่แล้วเดี๋ยวความสวยเขาจะ
ยัง น้ำอยู่ในนู่น
เดี๋ยวนะคะ
ไม่ตักน้ำก่อนแล้วก็
ค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งใน Facebook แล้วก็อย่าลืมติดตามแม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีและปลูกไม้ฟอกอากาศมากๆนะคะ
อันนี้มัน
บ๊ายบายค่ะ
เพิ่งเปลี่ยนดินเนี่ย
อ่ะ